โย่สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ MineCraft Luckyblock Pokemon นะฮะวันนี้อยู่กับผมเต้เจเคครับ
แล้วก็โฟร์จ้า
นะครับผมเราสองคนนะฮะมาเจอกันในเกม luckyblock กันอีกแล้ววู้ฮู้
แล้ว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 
นะฮะช่วงนี้ก็จะเล่น luckyblock เพลินๆเยอะๆหน่อยนะจ๊ะอีอี
ใช่แล้ว
นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็ได้ map มาจากเนเลซี่เนี่ยไม่รู้ว่าใช้ plugin อะไรทำมาดูดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไม map มันลอยได้อย่างนั้นน่ะ
มันเป็นบ้านลอยฟ้าไง
เออมันมีพลังงานบางอย่างนะครับมันจะมีอ่าเขาเรียกว่า แรงโน้มถ่วงตรงนี้มันจะไม่มีมันจะทำให้สิ่งของลอยขึ้นไปได้นะครับผมก็คือแม่เหล็กตรงนี้ค่า G มันจะน้อยนะ วิธีขึ้นนะครับผมนี่ฮะกดปุ่มขึ้นไปเลยครับผมอ่าเฮ้ย นี่มันสติปิดนี่
ว่าไงพี่
เฮ้ยสติปิดวันนี้สติปิดมีภารกิจให้อะไรพี่ทำหรอ
โสอ่ะจะให้พี่ไปหาโปเกมอน <laughs> ไม่เหมือนเลยอ่ะ
อาตอน
โสอ่ะโสอ่ะจะให้พี่ไปหาโปเกมอน <laughs> ทำไมพูดไม่ชัดอ่ะ <laughs> อยากขำดิ
โสพูดดีๆหน่อยดิโสอยากขำดิโสไม่ติดเล่นได้ป่ะเร็วเร็วเร็วโส
โสอ่ะจะให้พี่ไปหาโปเกมอนที่มี หนวดมากที่สุด
โอเคโสพี่เข้าใจแล้วโสโสจะให้พี่ไปหาโปเกมอนที่มีหนวดมากที่สุดใช่ไหมแล้วเอามาให้โสใช่ป่ะ
ใช่แล้วพี่
โอ้โหโฟร์ททำไมโสเสียงแม่งแม่งโคตรแย่มากเลยอะ
<laughs>
ลั่นเลย โอเคนะครับผมซึ่งวันนี้ภารกิจจากโสสติปิดนะฮะก็ให้เราไปหาโปเกมอนที่มีหนวดนะครับผมไม่ให้เขาได้มากที่สุด
โอ้
อืมโปเกมอนที่มีหนวด อือมันเยอะมากเลยนะโฟร์ท
ก็ที่เป็นสัตว์แบบเป็นแมวเป็นขนาดเออที่เป็นงูยังมีหนวดเลย
เออหนูมีหนวดโอเคโอเคครับดูกล่องอู้ เฮ้ยกล่องแม่งแบบเฟี้ยวมากคือกล่องเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณสิบหกกล่องได้นะครับผมแล้วก็กล่องธรรมดาอีกหกสิบสี่กล่อง สุดยอด
แต่ไม่มี Master Ball น่าจะจับยังไง
เออทำไมไม่มี Master Ball โสโสไม่ให้ Master Ball แล้วจะทำไงฮะ
โอ้
บัดไส้เสียงไอโสอะเออโสพูดว่าไงนะเมื่อกี้พูดอีกทีดิ
<laughs> เออโสลืมพี่โสลืม
อ๋อโสลืมเหรอโอเคงั้นได้นะพี่เอ่อเสกมาให้แล้วกันนะโถ่ไอ้โสมันขี้ลืมจริงๆเลยผมนี่แบบเซ็งกับโสมากเลยเนี่ย ไม่เป็นไรฮะโอเคพร้อมหรือยังโฟร์ไปเราไปดีกว่าไม่อยากคุยกับโสเยอะเดี๋ยวมันเสียสติ
พร้อม มาก
Let's go
ไปแล้วนะโส
ไปแล้วโสเจอกัน
บ๊ายบายพี่
What What the fuck โอเคโปเกมอนที่มีหนวดนะครับผมวันนี้คือความจริงแล้วนะครับผมเอามาจากคอมเมนต์น้องๆในช่องนั่นแหละนะน้องบอกว่าพี่ต่อไปเป็นขอเป็นโปเกมอนที่มีหนวดนะผมจะขึ้นคอมเมนต์ให้ดูฮะนี่ฮะน้องเขาบอกมาอย่างนี้สำหรับใครนะที่อยากแบบให้ทำอะไรก็ตามแบบพิมพ์บอกนะเราจะจัดให้นะครับผมโอเค
โอเคพี่เอ้ยไม่ใช่โอเค
โสโสโสไปได้แล้วโสพี่จะอัดคลิปกับโฟร์เออโอเคครับตอนนี้เราต้องมาแข่งกันนะเฮ้ยผู้แพ้มันต้องมีผู้แพ้กับผู้ชนะนะเว้ยโฟร์จะมาแพ้เขาไม่ได้นะ part นี้ ได้ข่าวว่า part ก่อนหน้านี้ก็แพ้ เจ เค Bro เหรอฮะ
เอา
อะไรวะ
เห็นมีอะไรตกลงมาเลยอะ
นี่ไงนี่ไง แบะ ความรักของเขาตกลงไปแล้ว
โดดตายดีกว่า
อ้าว
<laughs>
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนอย่างนี้เลือดเย็นไปแล้วเฮ้ยลืมไปว่าโปเกมอนที่มีหนวด
เฮ้ย เฮ้ย
ที่ผมลืมดูหนวดเลยว่ะทุกคน ผมลืมโฟกัสที่หนวดโปเกมอนว่ะ เดี๋ยวนะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่รู้ว่ามีหนวดหรือเปล่าแต่รีบจับเห็นมันบินหนี
อันนี้ไม่มีหนวดฮะ
<laughs> ได้ปะ
รีจิต รีจิสเออเนี่ยหนวดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นแมวแนเนียสครับผมจับเนียสมาแล้ว ต้องมีหนวดต้องมีหนวดนี่มีหนวดปะ นี่ไม่มีหนวดแต่มีเขาเรียกว่าจะงอยจะงอยอยู่บนหัว
เฮ้ย ตัวนี้คือน่ารักมาก
มีหนวดปะ ไม่มีอะ
อันนี้เรียกหนวดปะ
ไหนหนวด
เนี่ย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 
อุ้ยฝนตก นะ ไม่ใช่หนวดหรือเปล่ามันเป็นหมึกอ่ะมันมันต้องเป็นหนวดนึกว่าเป็นหนวดวะอ๋อมันยิ้มมันยิ้ม
หมูหมึกวุ้งขุงหุ่นจุดต้มหนึ่ง
เอ้ยหมูหมูกิ้งหมูหนึ่งหมูตบตบต้มนึ่งเฮ้ยตัวแมงปออะไรอย่างงี้มันจะมีหนวดปะวะ
หมูหมึกวุ้งขุงหุ่นจุดต้มหนึ่ง
ไม่น่ามีเนาะ ไหนไอโฟนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยจะว่าไปหายากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่หายากเขาเพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ
ไปเล่นไป
นี่ตัวนี้มีหนวดปะเนี่ยมันถืออะไรด้วยอะ เฮ้ยหนวดมีนี่หนวดสีน้ำตาลเนี่ยครับผมจับก่อนตัวที่สองผมละ ไอ้โฟร์เอ้ยโฟร์ตายแน่เราจะไม่นับตัวแรกนะเว้ยไม่นับตัวที่เราเลือกมานะ
เขาเก็บไว้หลังๆหมดละ
อุ้ย เคถือว่าดีแฮะ ต้องฆ่าตัวตายก่อนโอ้ต้องหนี ชุบได้หินเมกาอะไรมาวะเนี่ย เอ่อบังกิลัสเนี่ยครับผมผมได้หินเมกาบังกิลัสมา เฮ้ยตัวนี้มีหนวดปะวะ สูงเกินมองไม่เห็นเห็นแต่หูยาวมาก ดูหูมันดิหูมันยาวจังวะ ฮึบ เอ๊ะปลาหมึก
เอ้ยมันไม่ยืนนิ่งเลยอ่ะ
ฟดปลาหมึกนี่มีหนวดปะ
มี
อันนี้คือหนวดมันแน่เลยอันนี้แมงกะพรุนนะแมงกะพรุนมีหนวดปะ
ไม่มีมั้ง ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันแมงกะพรุนมีหนวดปะวะ
เอ้ยอย่าเพิ่งสู้ โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ฮังยักกี้ ไม่เอาครับฮิยักกี้เหรอฮิยักกี้โอ้ยมันสู้อ่ะ
อย่าเพิ่งสู้ได้ไหม
มันสู้อ่ะ ไอเด็กคนนี้มันสู้อ่ะ นี่ไงเราต้องฆ่าโปเกมอนตัวเองให้ตายให้หมดก่อนเนี่ย เออมันจะได้ไม่สู้ติดไฟว่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย damage เรากับ damage มันโคตรโคตรจะต่าง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ได้เอาขนตาไปก่อนได้ไหม
โอ้ยพาเกีย พาเกียไม่มีหนวดอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีหนวดเอาเอาขนตาไปก่อนได้ไหม
ไม่รู้ว่านี่คือหนวดปะ ขนตาขนตาต้องยาวเท่าหนวดอ่ะ ได้ปะล่ะ ยาวเท่าหนวดปะล่ะ
ได้ ยาว
ไหนต้องเอามาดูอย่างนั้นน่ะ
ไม่ให้ดู
เฮ้ย เขาได้โปเกมอนในตำนานเยอะมากเลยว่ะกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์กล่องธรรมดาเนี่ยเออตอนนี้ได้ไอ้ลูน่ามาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็
อันนี้แหละหนวด
พาเกียร์ ไอ้โฟร์ไอ้โปเกมอนมีหนวดหายากนะทำไมปิกาจูตัวนี้ไม่มีหนวดวะปกติมันมีนะ เฮ้ยหนวดปะเนี่ย
มันอาจจะเก็บไปแล้ว
นี่หนวดปะเนี่ยไม่ใช่ติ่งหู อย่างกับโปเกมอนจ่อหูมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแมวโฟร์แมวมีหนวด
มันยากละมันยากละตอนเนี้ย
แมวมีหนวดเนี่ยแมวมีหนวดตัวเนี้ย วิเพชร
ว้าว
ขอได้ปะ ทำไมไม่ให้วะ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก
งกว่ะ งกว่ะ
ไม่ได้หรอก
งกว่ะ
แน่ไม่ได้หรอก
นี่มีหนวดอันนี้มีหนวดของแท้ครับผมไอตัวนี้คืออะไรเนี่ยฟูดินเหรอ เป็นโปเกมอนพลังจิต อุ้ยแมงมุม
<gasps> เต
แมงมุมไม่มีหนวดว่าไง
้ เขาขอโต๊ะครับหน่อยชี
เสกเองเลยให้เสกเองเลย นี่ไม่มีหนวดวะ
ก็ได้
ต้องหาโปเกมอนที่มีหนวดนะเราจะไม่จับตามที่มันมี spawn เกิดนะเราจะจับจากกล่องนะ ลืมบอกไปหลายๆคนบอกว่าพี่พี่พี่ทำไมพี่ไม่จับโปเกมอนที่อยู่ข้างๆทางล่ะไม่จับครับนอกจากโปเกมอนในตำนาน <laughs> จะจับแต่โปเกมอนในตำนานเท่านั้นข้างทางเนี่ย อันนี้หนอนหงอนมันมีหงอนหงอนไก่ หนวดไปไหนหมดวะ หนวดหนวดทั้งหลาย ผมว่าโปเกมอนมีหนวดนี่หายากกว่าที่คิดเลยเนี่ย ฮึบ โอ้ไม่น่าใช่โอ้ไม่น่าใช่โฟร์อยู่ไหนวะเนี่ย
เขากำลังทำให้เป็น กล่อง luckyblock หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเหรอ
แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ไม่รู้ทำไม
เฮ้ย โหอาเซอุสโปเกมอนเทพที่สุดในเกมนะครับผมตัวนี้นะ
ทำไมทำไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องวางบ่อยๆไม่ก็วางในช่อง craft ตัวเองอะลองดู เฮ้ยตัวนี้มีป่ะวะ
ได้เหรอ
มีไหมเนี่ยมีหนวดปะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่แหละสีเหลืองๆนี่น่าจะเป็นเขามันครับผมนะเขากับหนวดคืออันเดียวกันโอเคจับ เขากับหนวด หนวดเขาไงเคยได้ยินป่ะหนวดเขาเป็นของคู่กัน โวเคเนีย นี่คืออะไรอะ นี่ตัวนี้มีหมวดหนวดนะมีชัดเจนครับผมสีแดงๆเห็นแวบนึงก็รู้แล้วว่ามีหนวด ไม่จับไม่ติดว่ะ เข้ามาอยู่ในบอลเออ โอเคตอนนี้วิ ผมเจออันนี้ว่ะ จุด จุดที่น่าจะเป็นจุดสปาวอะไรสักอย่างหนึ่งครับตอนนี้เป็นหมู่บ้านเลยหมู่บ้านกลางทะเลทราย ผมจะลองไปเปิดที่นั่นดูนะครับเผื่อจะได้อะไรดีๆเกิดขึ้น <laughs> บอกเลย
โฟร์อยากจะรู้ว่าบล็อก iron สามารถเอามาทำได้ไหม
ได้หมดแหละถ้าจะทำอ่ะ
หรอแล้วบล็อกอันเนี้ย
วิ ได้หมดได้หมดทุกบล็อก วิตอนนี้
หรอ
เออ
หรอ
วิทุกคนตอนนี้ผมเจอนี้ว่ะ จุดสปาวว่ะ เฮ้ย อุ้ยแล้วตกมาข้างล่างด้วย งานยาก สุดๆชิบไก่ละเดี๋ยวนะเฮ้ยได้บอลอะไรเลบอล โอเคฮะหาทางขึ้นก่อน
โอ้
โอ้ยตกมาทำไมเนี่ย
lucky block แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วไงอะครับ
บ้าไปแล้ว
แล้วไงอะครับทำอะไรผมได้เหรอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ หืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะทำอะไรผมได้
ว้ายน่ารักน่า กน่ารักตัวนี้แหละเรียกว่าหนวดแน่นอน
เฮ้ยของดีว่ะ potion เก็บไป ไว้สู้ไก่โฟสในอนาคต
ไม่ได้จะสู้วันนี้ไม่ได้จะสู้
โอ้ว่ะใช่วันนี้ไม่ได้สู้นี่ว่ะโถเอ้ย
เนคอสมามีหนวดไหม
มีดิหรือเปล่าไม่รู้ไปดูเอง
ไม่มีอ่ะ
อันนี้มีครับหนวดตัวนี้มี เอ๊ะหนวดลึงคิ้วอะคิ้วคิ้วยาวบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งสู้ได้ไหม
อุ้ยนี่มันยิม
นัสติก
ชิบหายแล้วเขาตอนนี้เขาอยู่ในยิม เอื้อเขาโดนเทรนเนอร์
ดีมากเข้าไปเลย
เอื้อเทรนเนอร์กำลังพยายามสู้กับเขา งานยาก เฮ้ยผมต้องหนีผมต้องหนี โอ้หนีไม่ได้ด้วยโอ้แล้วไม่น่าเข้ามาเลย
สู้
เอือเฮ้ยสู้ไหวว่ะ เอาเรื่องอยู่เนี่ยโปเกมอนพลังจิตผมนี่ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย เอาดิเอาตาย
เราต้องทำให้เขารู้ว่าเราอ่ะ
เอา เอา
ไม่น่าเลย
โฟร์ ที พี มาหาเขาดิตรงนี้โคตรแจ่มอะที่เปิดโคตรดีอะสำหรับคนดวงดีอย่างเขาด้วยว่ะโฟร์
เขาต้องเชื่อไหม
เชื่อ มานี้ทางนี้ดีจริง ที พี มาเลยทีพี
จริงจัง
เข้ามาเออเดินไปหาไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางอะ แล้วมันจะให้ของเรา มันจะให้อ่ากล่อง
หรอ
luckyblock อีกยี่สิบกล่องเขาลืมบอกไปว่ามันมีภารกิจเสริมมาอีกไงเออ
ไม่เป็นไรเขาเปิดตรงนี้ก็ได้
ทำไมวะไม่เชื่อใจกันเลยเหรอโหล
ไม่อะไม่เชื่อ
นกไม่น่าจะมีหนวดฮะ เอหนูก็ไม่ไม่ไม่มีหนวดวะ
สู้กับกบอยู่อะตอนเนี้ย
เอมีไหมเนี่ยหนวดเนี่ย มีแต่หงอนว่ะ
หนอนเหรอ
หงอนรู้จักหงอนไหม
ก็งอสิ
อันนั้นมันงอน
<laughs>
โอ้ย ทำไมมันได้น้อยจังวะ
มันไม่มีหนวด
ไอ้โปเกมอนมีหนวดเนี่ยมันหายากกว่าที่คิดนะเนี่ย นี่แน่ขนมปังว่ะ ชึบ
หนวด
ชึบ
เอาโปเกมอนที่มีปากไม่ได้เหรอ
โอ้โหมีปากทุกตัวโฟสจับวันนี้ก็ไม่พอ
<laughs>
โอ้โห เฮ้ย มีมีเขาตอนนี้มีเขาคิวเลมมีเขา จับครับผม
ฉันก็ต้องไป เธอมีเขา ฉันก็ต้องไป <laughs>
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปต่างหากละเฟิร์ส ไอ้เฟิร์สนี่มันมั่วจริงๆเลยครับ ไอ้คนมั่ว
เธอมีเขา ฉันก็ต้องไป
ไอ้คนมั่ว
เรื่องง่ายๆที่ไม่
นี่แน่
เรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดฉันก็พอเข้าใจ
เพลงอะไรวะ ต้นฉบับนี่พังไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ฟังไม่ออกเลยอะฟังแล้วไม่รู้ว่าต้นฉบับร้องไงอะ <laughs> ฟังร้องเพลงแย่จังเลยอะครับ โอ้
ฝนตกเหรอ
ตาย โอเคนะตอนนี้ผมเหลือกล่องอยู่ไม่ถึงยี่สิบกล่องนะถ้ารวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ บอกเลยว่า น่าจะได้ประมาณสิบตัวอัพแล้วไอ้โฟร์น่าจะสู้ไม่ได้หรอกตอนนี้
หรอแต่โฟร์ได้สิบตัวแล้วนะ
เขาไม่เชื่อหรอกโฟร์โฟร์อย่ามาโม้ เขาจะไม่เห็นโฟร์เลยทีพีไปดูไอ้โฟร์เนี่ยมันโม้ว่ะ เบื่อคนขี้โม้ว่ะเฮ้ยอะไรมันมันเดินอยู่บนท้องฟ้าวะเนี่ย
ใช่เขาจะจับมาแล้วเขาจับไม่ได้อ่ะ
เลนลอสเองลงมาข้างล่างไม่ได้เหรอ เฮ้ยนี่ปรากฏ
<laughs> ไม่อยากจะอวดว่าแบบเก่งขนาดไหน
โคตรแย่มันไม่มีหนวดก็จับมัน
มันมีหนวดเตะ
มันไม่มีหนวดเฮ้ยน่ารักอ่ะ เคดิโอ
แต่มันไม่มีหนวด
เคดิโอมีหนวดนะ
ไม่มีดูดีๆสิ
มีลองจับไปดูดีๆสิลองจับดู เฮ้ตัวน่ารักน่ารักแต่ไม่มีหนวดว่ะ เฮ้ยลูเกียไอ้โฟสจับหมดเลยทีนี้ เฮ้ยนี่มีเขานี่มีเขา
ฮะ
เขากับหนวดเอ้ยไม่ได้นั่นเป็นขนมันว่ะ
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยโอ้โหนี่ไม่น่ามีอ่ะ อึ๊บโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์กล่องร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งโคตรกากเลยโฟสเอ้ย
ใช่ของร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะไรเลย
เนี่ย ฮึบ นี่ไงหมามีหนวดปะมีดิ ฟึบ
เอา วิ่งหายไปไหนแล้วไอ้ตาเล็กอะเอาไอ้ตาเล็กขึ้นมา
อะไรตาเล็กไหนไหนคือตาเล็ก
ไอ้ตาเล็กวิ่งไปแล้วนี่ไงไอ้ตาเล็กมีหนวดหรือเปล่า
ไม่มีมันเป็นนกกระจอกเทศ เฮ้ยไม่มีไม่มี
ไอ้ตาเล็กมีหนวดหรือเปล่า
ไม่มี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 จับไปเลยมีจับไปเลยเออจับไปเลย หยอกหยอกหยอกไม่มีไม่มีไม่นับไม่นับไม่นับแล้วแต่นะไม่นับนะ
แล้วก็นับนะนับนะ พูดเลยนับ
เออไม่มีครับ เศร้าใจวะ ถ้าในการ์ตูนน่ะผมว่ามันมีหนวดนะเว้ยในการ์ตูนน่ะแต่ในในเกมมันจะไม่มีเว้ยเราจะเน้นในเกมนะทุกคน
มีหนวดหรือเปล่า ตัวนี้มีหนวดหรือเปล่าเต้
ไม่มี ไหน อืม
ตรงจมูกมันคืออะไรอ่ะ
ตรงจมูกมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะโฟสไปดูเองไป
จับเลย
ตัวโฟสไม่โคตรดื้อเลยวะ
<laughs>
นี่ก็ไม่มีว่ะ
โฟร์เหลืออีกไม่กี่กล่องแล้วนะจ๊ะโฟร์พูดเลย
ก็เหลืออยู่สามกล่องเนี่ยเขาหมดแล้วเนี่ย ปรับโอ้ยดีๆหน่อยปรับโอ้ย
มาลุ้นกับโฟร์ มา
จบหมดกันชีวิต
มามาลุ้นกับโฟร์แต่ตอนนี้ขอสู้แป๊บหนึ่ง
โอ้ย ตัวเองชอบมาสู้กับเขาว่ะ
ยา
เขาว่าเขาต้องบินก่อน
ยา
ชึบ
ยา
ไหนฟด เฮ้ยอ๋อไม่นึกว่าไฟเยอร์เถอะไอ้ อ๋อตัวนี้ขี่แล้วแม่งไอ้ท่อท่อแป๊บแม่งบังเวลาเดิน
สาม
สามกล่องก็เหรอ
สอง
เอาอีก เฮ้ยนี่ชายนี่ปะเนี่ยร่างชายนี่อะเนี่ย หูหมี หมีมีหนวดปะ
ไม่มี
ไม่มีอะมีแต่จมูก
กองสุดท้ายละ
นะ ฮึบ
มี
มันจะมีได้มันเป็นตัวผู้หญิง
มันไม่ใช่หมายความว่าหนวดแบบนั้น เนี่ยหนวดที่ไม่พูดมันไม่มีวะ
ไหน ฟดดูยังไงให้มันเป็นหนวดวะฮัลโหล
ฮะกลับบ้านดีกว่าโดดตึกตายแอะ
โอเคกลับบ้านมาโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าใครได้เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับผมของผมนะฮะก็จับนี่มานี่เจ้าคิวเลมนะแล้วก็บีกาลอนบีกาลอนบีกาลอนอ่านถูกปะเนี่ยลองดูกันนะ เฮ้ยนะวัง
เอ้ย
ว่าไง ขวนทีด โคตรแย่อะ
เอาลงไปได้ยังไง
คิวเลมผมมีหนวดนะทุกคน นี่ฮะหนวด หนวดเครา คิวเลมมี เนียสนะ เนียสมีแน่นอนต่อไปโยคูบาริส นี่ฮะหนวดสีน้ำตาลชัดเจน ตาต้อฟูดินผมก็มีนี่หนวดยาวลงมาเลย ตัวนี้มีอยู่แล้วนะฮะในการ์ตูนก็มี โวเคเนียนี่มีปะวะ โวเคเนียไอทองทองนี่น่าจะเป็นหนวดเนาะข้างล่างเนี่ย ใช่แล้วก็ บูเบิร์สเนี่ยนี่ฮะหนวดสีชมพูแดง แล้วเหลืออีกตัวนึงเดี๋ยวลองมาดูกัน ฝับ ตัวนี้น่าจะมีนะ บีกาลอนนี่มีครับขาวๆ สรุปแล้วผมมีหนวดทั้งหมดเจ็ดตัวทุกคน ผมมีเจ็ดตัวไอ้โฟร์มีกี่ตัว ไหนโฟร์มาดูของโฟร์
อันนี้ก็หนวด แต่ว่ามันขึ้นไปข้างบนหนึ่งตัว
ไหน ไม่นับตัดออก ขนคิ้วเปล่าขนคิ้วเปล่า
ก็หนวด ก็หนวดก่อน นี่ก็หนวด
อ่าอันนี้หนวดอ่าหนึ่งแล้วอ่าหนึ่งก่อนนับตัวนี้ก่อน ไหนสอง เอ่อ
นี่ก็หนวด
อันนี้เหมือนมันเป็นก่ออ่ะมันไม่ใช่หนวดอ่ะ ไหนเอามาอีก เอออันนี้หนวด
อันนี้ก็หนวด
เอออันนี้หนวดจริงๆอ่ะ ว่าไอ้โฟร์แพ้อีกแล้ว ไหนลูเกีย
อันนี้จับมาเล่นๆเฉยๆ
ลูเกียไม่มีหนวด อันนี้อ่ะ
อันนี้ อันนี้ก็หนวดปากปลา
เอออันนี้หนวดหนวดหนวดอันนี้หนวดหนวด โอเค ไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีกมาอวดอีกดิ
อันนี้ก็หนวด
หนวดเหรอวะอ่ะอ่ะคนดูครับทุกคนตัดสินนะครับว่า <laughs> มันคือหนวดหรือเปล่า
เนี่ยดูมันไม่ต่างกันมากเลยนะระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยดูดิ เนี่ย มันก็เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวมันดิ้นนะแต่อันนี้มันเหมือนอันนี้หงอนมันน่ะอ่ะทุกคนอ่ะให้คนดูตัดสินนะครับว่าตัวนี้มีหนวดหรือเปล่าถ้ามีบอกมีนะครับมันชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่า เมกาเนียม <laughs> ไม่รู้
เมกาเนียมเป็นแร่ธาตุอะไรเนี่ย สรุปโฟร์มีกี่ตัวได้มาหกตัวใช่ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าถ้าเกิดนับตัวเขียวเนี่ยก็จะเป็นห้าแต่ถ้าไม่นับก็จะเป็นสี่
งั้นสรุปก็คือผมชนะอยู่ดีนะครับผมแต่ให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์บอกแล้วกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหนวดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นหงอนออกมาเออนี่ก็อยากรู้จริงๆนะเนี่ยหรือว่ามันเป็นขนจมูกมันวะเอ๊ะจมูกมันอยู่นี่
เออ ไม่ใช่สิงั้นก็ต้องเป็นหนึ่งสองสามก็มีสามแต่ถ้านับตัวนี้ก็จะเป็นสี่
โฟร์ทเขามันเป็นขนคิ้วว่ะ
แล้วเต้มีกี่ตัว
เขามีเจ็ดตัว เขามีเจ็ดตัวโฟร์ทนี่โฟร์ทนี่หนึ่ง สอง
ไม่ใช่หนวด
ใช่ นี่หนวดนี่เห็นไหมขาวๆเนี่ยแหลมๆเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
มันขนแก้มมัน
หนวดยังไงก็หนวด โดหนวดทุกตัว
ขนแก้ม
หนวด
อันเนี้ยหนวดจริง
โอเค หนวดเนี่ยหนวดหมดเลยเนี่ย มีของเองเนี่ยปะทิกลึกกึกกือโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ขึ้นไปข้างบน อนุว่านะฮะทุกคนครับคอมเมนต์บอกด้วยตัวไอโฟร์เมื่อกี้มันมันหนวดหรือเปล่า ถ้าใช่ก็บอกใช่นะครับ
ๆหนวดหนวด
จะได้นับให้นะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ถ้าอยากให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างให้ได้ดูนะครับครับไปแล้วครับครับ
โอเคครับตามนี้แหละครับไปแล้วครับบายครับ
ปิ้ว